ที่บ้านเลขที่ 112/3 หมู่ที่ 6 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรี ตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอก อรรถพร ประทีป ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ ขณะกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอจะแนะที่ 8 ออกปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่บริเวณบ้านกูมุง หมู่ที่ 2 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 จากนั้นเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 203/4 หมู่ที่ 2 ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอก นัทรุดดิน มะดีเยาะ ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์เดียวกัน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของสมาชิกเอก อรรถพร และสมาชิกเอก นัทรุดดิน อย่างหาที่สุดมิได้